การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ มุ่งพัฒนาสู่ความเป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา โดยเฉพาะด้านการบริการที่มุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย จนทำให้ผลการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้า การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำรวจโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้รับความพึงพอใจในภาพรวมเท่ากับ สี่จุดหนึ่งหก จากคะแนนเต็ม ห้าการประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ ให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชน ในพื้นที่อำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ และอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย มีลูกค้าผู้ใช้น้ำกว่า ห้าพันสี่ร้อย ราย หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ ได้ดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยกำหนดให้เจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสำนักงาน จัดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ จุดล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ จุดลงทะเบียนไทยชนะ ทำความสะอาด ฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรือแอลกอฮอล์ ในพื้นที่จุดบริการและอุปกรณ์สำนักงาน กำจัดขยะทุกวันเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเชื้อโรค และกำหนดจุดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ของทุกจุดบริการที่มีที่นั่งหรือยืนต่อคิว มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ โดยแสดงป้ายเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ไว้ในบริเวณที่มองเห็นได้ชัดเจน เราได้ปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มารับบริการอย่างเท่าเทียม ทุกเพศ ทุกวัย และรวมไปถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ มีจุดบริการ Drive Thru สำหรับให้บริการรับชำระค่าน้ำประปา โดยลูกค้าไม่ต้องลงจากรถ และในจุดที่สำคัญหรืออันตราย เราได้ออกแบบและติดป้ายแจ้งเตือนให้เห็นชัดเจน และเราจัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอต่อผู้ปฏิบัติงานและผู้มารับบริการ การออกแบบพื้นที่ให้บริการ ผังงาน และระบบการให้บริการ เราได้คำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ใช้บริการทุกเพศทุกวัย เช่น การจัดให้มีป้ายบอกทางแจ้งตำแหน่งที่ตั้งทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน การจัดให้มีจุดพักรอก่อนเข้าใช้บริการ ระบบคิว เพื่อจัดลำดับผู้เข้าใช้บริการอย่างเป็นธรรม ตลอดจนบริการ Contact Center รับเรื่องราวร้องเรียนจากลูกค้าและประชาชน และมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้คำแนะนำสำหรับผู้มาใช้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย มีการจัดพนักงานเป็นจุดแรกรับ คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับประเภทงานบริการต่างๆ มีบริการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ และช่องบริการพิเศษ ไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน เช่น ระบบฐานข้อมูลประชาชนที่เชื่อมโยงข้อมูลกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง ระบบแผนที่ จี ไอ เอส เพื่อระบุตำแหน่งท่อและมาตรวัดน้ำ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการขอติดตั้งประปาใหม่ และเพิ่มความรวดเร็วในการเข้าแก้ไขปัญหาให้กับผู้รับบริการ ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศลูกค้าหรือ ซี ไอ เอส ทำให้การบริการเป็นไปอย่างรวดเร็ว สามารถลดเวลาการให้บริการรับชำระค่าน้ำประปา จากที่กำหนดไว้ใน เอส แอล เอ ลงมากกว่าร้อยละ ห หกสิบเจ็ด ระบบสารสนเทศด้านปฏิบัติการหรือ โอ ไอ เอส ที่รวบรวมผลการดำเนินงานเพื่อนำมาใช้วางแผนและพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราได้สนับสนุนให้ผู้รับบริการใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น พี ดับเบิลยู เอ Line Official แอปพลิเคชัน พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง และเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค ที่ผู้รับบริการสามารถทำธุรกรรมต่างๆ เหมือนกับได้เดินทางมาที่สำนักงานประปา การเชิญชวนให้ลูกค้าชำระค่าน้ำประปาผ่านทางช่องทางออนไลน์ ซึ่งนอกเหนือจากบริการ พี ดับเบิลยู เอ Payment แล้วยังสามารถชำระผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารและตัวแทนรับชำระ หรือเคาน์เตอร์บริการรับชำระต่างๆ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้รับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ด การพัฒนาการให้บริการในทุกประเภทงานให้รวดเร็วยิ่งขึ้น อาทิ การติดตั้งประปาใหม่ หลังจากชำระเงินแล้วภายใน หนึ่ง วัน การรับชำระค่าน้ำประปาสะดวกฉับไวภายใน หนึ่ง นาที การแก้ไขปัญหาท่อประปาแตกรั่วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ได้พัฒนานวัตกรรมการบริการจากปัญหาความเดือดร้อนของผู้รับบริการ ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าเมื่อเกิดปัญหาท่อแตกรั่วในระบบ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องตรวจสอบในหลายส่วน ทำให้ไม่สามารถทราบปัญหาในทันที ส่งผลต่อความล่าช้าในการแก้ไขปัญหาการใช้น้ำประปาของลูกค้า และมีข้อร้องเรียนเกิดขึ้น การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่จึงได้คิดค้นนวัตกรรม สัญญาณแจ้งเตือนท่อแตก ติดตั้งไว้ในพื้นที่สำนักงาน ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อแรงดันน้ำประปาผิดปกติ สัญญาณไฟและกริ่งแจ้งเตือนจะดังขึ้นตลอดเวลา จากนั้นเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหาสาเหตุได้ในทันทีว่ามีท่อแตกรั่ว หรือเครื่องสูบน้ำทำงานผิดปกติหรือไม่ และดำเนินการแก้ไข เมื่อแรงดันน้ำกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ สัญญาณไฟและกริ่งแจ้งเตือนจะหยุดทำงาน ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมการจ่ายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันเป็นการลดข้อร้องเรียน และลูกค้าได้ใช้น้ำประปาที่สะดวกมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก และเรายังคงเดินหน้าพัฒนาต่อไป ให้เท่าทันกับความต้องการของผู้รับบริการที่ปรับเปลี่ยนไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคม เพื่อประโยชน์และความสุขของลูกค้าและประชาชนอย่างยั่งยืน